สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ ก่อนที่เราจะลงลาวพัฒนานะคะ ชุดสรุปนะคะ ทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แอดก็จะลงชุดนี้ให้ก่อนนะคะ ขอพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้สายนะคะ ให้สายหุ้นหน่อยนะคะ ใครที่จะไปหุ้นนะคะ ใครที่จะไปหุ้นตัวนี้นะคะ ไปได้ทุกหุ้นเลยนะคะ แต่จะเข้าไหมนะคะ แอดก็ตอบไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน แอดก็งมไปคือกันนะคะ เด่นนะคะ เลขเด่นก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ออมสินก็ดีนะคะ 01 เข้าเต็มๆเลยนะ ออมสินนะคะ ทุกคน อ่ะ สอยดาวของเรานะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคน 57 เต็มๆ ตรงๆล่างนะคะ เอาคืนได้แล้วค่ะ โอ้ เลขธูปนะคะ ใครได้เลขธูปบ้าง 578 นะคะ เข้าบนล่างเลยนะคะ เลขธูปนะคะ อ้าว อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันนะคะ แอดจะจุดให้ตอนเช้านะคะ แอดรู้สึกว่าจุดตอนเช้านี่เลิศอยู่ด้วยค่ะ มีช่วงหนึ่งที่แอดจุดตอนกลางคืนเลขไม่เข้าเลยนะ <laughs> เอาจุดตอนเช้าคือมาดีเด้ โอ้ย สามตัวตรงได้กันไหมคะทุกคน สามตัวตรงเนาะ 690 บ้า โอ้ย สามตัวตรงล่าง โอ้ย อีซอยฟ้อนซะแล้ว ได้เติบหนึ่งค่ะ ได้เติบหนึ่ง พอได้เอามาจ่ายค่าหวยนี่แหละค่ะ ก็เสียวิ่งหนึ่งไปนะคะ โอ้ย 200-300 หนึ่งเนาะ กะนั่นล่ะค่ะ เพื่อเพิ่นหมานนะคะ แอด ย้อนแอดไปขวางเพิ่นแน่เลย <laughs> ตายแอดแลดเลยนะคะ เอางวดหน้าได้มาแอดสิบ่ตามเด้อ แอดสิเบิ่งซื่อๆค่ะ งวดหน้าถ้าเบิ่ง อ่ะ ว่ากันไปนะคะ ทุกคนก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทาง ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แอดก็เว้าคำเก่านี่ล่ะค่ะทุกคน โอ้ย เว้าแน่หลงแน่ลืมแน่ค่ะ โอ้ย อย่าถือสาแอดเด้อค่ะทุกคน เว้าก็เว้าเถาะ อันไทยบ้างลาวบ้าง อีสานคำไทยคำนะคะ คิดหยังได้แอดก็เว้าไปของแอดหั่นล่ะค่ะ อันลางมื้อก็พา FC เขาไปเก็บเห็ดในดงในป่าพุ้นค่ะ <laughs> บางทีพูดหวยอยู่ดีๆนะคะ บางทีพูดหวยอยู่ดีๆนะคะ ทุกคน หลับ <laughs> จริงได้ แอดนี่เห็นบ่ 89 เข้าไทย แอดเหมือนหลับใน แอดเข้าใจคนหลับในนะคะทุกคน คือแบบมันง่วงมาก ตอนไม่อัดคลิปมันไม่ง่วงนะคะ พออัดคลิปแอดง่วง ง่วงเหงาหาวนอนเว้าไปแล้วค่ะ ลางเทื่อก็มีฮอดตำบักหุ่ง FC ว่า <laughs> โอ้ย กำลังบอกหวยอยู่ดีๆ เหมือนบอก 890 นี่แหละค่ะ ตำบักหุ่งมาแล้วค่ะ เก็บเห็ดก็มาว่าซั่น โอ้ย FC หัวขวัญว่าซั่นเนาะ โอ้ย นี่แหละค่ะทุกคน โอ้ นี่ลองเบิ่ง ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งทุกคนนะคะ เอาลองเบิ่งเด้อค่ะ ถ้ามักก็ค่อยจัดค่อยตามเด้อค่ะ บ่มักก็ตามคือเก่า เอาแคปเอา เอา บ่แม่นอันผิดอันตัวนี้ เห็นบ่ รัฐบาลไทย 89 089 มาอีหลีค่ะ กอดคอกันมาเลยนะคะ เอ้ย ตอนซ้อนเนาะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะ 01 นะคะ 01 ออมสินเราก็หวานเจี๊ยบกันไปนะคะ โอ้ย แอดเป็นซ้อเลยค่ะ เสียดายนะคะ อันนี้ 890 892 เนาะ มันออก 898 นะคะ ออกเบิ้ลออกหาม เห็นบ่ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ทุกคน งวดหน้ารัฐบาลไทยก็ออกวันอาทิตย์นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เด่นสูตรนี้นะคะ นี่เห็นบ่ เด่นสูตรนี่ ผู้ใดบ่เบิ่งนี่ถือว่าพลาดเด้ ห่วย คุยกับเขาบ่ฮู้เรื่องเด้พวกเจ้า เอามาดูอันนี้ก็ยังอยู่เด่นสูงเหมือนเดิมนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ ระวังเด้อสายหุ้นนะคะ สอยดาวให้ตอนไหน สอยดาวแอดจะให้ตอนเย็นของวันที่ 4 นะคะ ตอนเย็นของวันที่ 4 แอดจะลง เอ้ย วันที่ 3 นี่แหละ ตอนเย็นวันที่ 3 แอดจะลงให้ตั้งแต่ 6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรเนี่ยนะคะ จะลงให้เป็นของวันที่ 4 นะคะ ทุกคน วันที่ 4 นะคะ โอ้ บ่งงเนาะ แอดเว้าไปเองก็งงเองค่ะ เริ่มเว้าเริ่มงงเนาะ เด่นนะคะ 4 5 6 นะคะ 41 42 43 51 52 53 61 62 63 นะคะ 4 ลาวเช้านะคะ มีประตูชัย สันติภาพ ประชาชน ลาวเอ็กซ์นะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกลาวนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ก็พอไปได้นะคะ ทุกคน พอไปได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันค่ะทุกคน วันที่ 3 นะคะ วันที่ 3/11/68 นะคะ ทุกคน เด่น 7 8 9 นะคะ 71 72 73 81 82 83 นะคะ 91 92 93 นะคะ ทุกคนเนาะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ เลขชุดนะคะ 71 72 73 74 81 82 83 84 นะคะ 91 92 93 94 01 02 03 04 นะคะ ตัวนี้นะคะ 789 783 729 723 นะคะ 189 183 129 123 นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ บางทีนะคะ แอดก็ทำไม่ทันนะคะ โชคดีนะคะ ที่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ รัฐบาลไทยเนาะ ได้พักได้ผ่อนเนี่ยค่ะ เมื่อยค่ะ หลังรัฐบาลไทยออกนะคะ สลบสลายเลยแอดนะคะ เมื่อยค่ะ ทุกคน เก่งเมิดมื้อเมิดเว็นค่ะ บัดสิออกก็ออกอยู่ซ่านดังนี่วะ แม่นก็สูตรกับเลขธูปนี่แหละค่ะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูป อุ้ย เลขธูปตัวเด่นนี่เข้าดีนะคะ ไผเป็น FC เลขธูปเนี่ย ขอมือเนี่ย หวยแอดว่าสิไปซื้ออันนี้มาถวายเพิ่นอยู่เด้อค่ะ อันไปซื้อกล้วยซื้ออิหยังมาถวายเพิ่นมื้อใดเนาะวันพระ นี่แล้วค่ะ ไปทำความสะอาดห้องพระ ต้องไปเก็บไปทำความสะอาดเรื่อยๆค่ะ ขี้กับแก้หลายหลาย ข้อยละเซ็งค่ะ นี่แหละสิปีใหม่แล้วค่ะ ต้องเข้าห้องพระเก็บกวาดอันนี้ เอาแคปเอาค่ะทุกคน แคปเอาเลยนะคะ ตามนี้นะคะ เลขธูปนะคะ เลขธูปเขียนแนว โอ้ย ปกติก็เขียนค่ะ บางทีแอดก็ลืมนะคะ ทุกคนนะคะ เอายาลดความสวยมาแล้วนะคะ ยาลดความสวยแอดมาแล้วนะคะ บ่ง่วงเหงาหาวนอนละทุกคน ป๊าด อย่าพากันไปหากินเด้อ ยาลดความสงความสวยทุกคน โอ้ย มันโยโย่ทุกคน โอ้ย มันโยโย่อีหลีเด้ ตะกี้แอดหนักเท่าใดเนาะ แอดหนัก 43 นะคะ 43 นะคะ แอดหนัก 43 แล้วมันก็ขึ้นมา 46 นะคะ ว่าจะเลิกกินนะคะ มันก็ขึ้นมา 49 บาท มันก็ขึ้นมา 49 บาดนี่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ข้อยคือสิลดได้ละบาด อยู่ในวัยกำลังตุมุติมินะคะ อุปุอิปินะคะ เวลากินมันจะไม่หิวเลยเด้อค่ะ บ่หิวเลย มือสั่นใจสั่นค่ะทุกคน <laughs> ไม่หิวแต่มือสั่นใจสั่นนะคะ อันนี้ยังก็ 690 เนาะ 690 บ่มีไผได้เลยบ่ 690 อันนี้ธูปไทยเนาะ อันนี้ก็ธูปลาว กินน้ำโค้กแล้วบาดนี้ พอไม่กินยา พอยาหมดนะคะทุกคน แค่ไม่กี่วันนะคะ หิว กินช้างได้เป็นโตพุ้นค่ะ โอ้ย กินอะไรก็ไม่พอนะคะทุกคน กินแบบกินล้างกินผลาญเลยค่ะทุกคน อย่าพากันไปหากินเด้อทุกคน แอดว่าเดี๋ยวแอดก็ใกล้ตายแล้ว กินหลายค่ะ กินยาค่ะ โอ้ ข้อยกินเทื่อละเม็ด ข้อยกิน 2 เม็ดพุ้นเด้ เม็ดเดียวบ่อยู่แล้วเด้ค่ะ โอ้ย พวกเจ้าอย่าพากันไปหากินเด้อ โอ้ย ลดเองเด้อค่ะ แต่ว่าลดเองก็ลดยากยากเนาะ หิวคักเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แอดสิเอาลงจักโล 2 โล 3 โล 4 โลนี่ โอ้ ตอนนี้ไม่กล้าชั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่กล้าชั่งแล้วนะคะ บ่แม่นมันสิขึ้นไปอีกแล้วบ่ โอ้ย บ่กล้าชั่งแล้วค่ะ อึดอัดคัก <laughs> อึดอัดคักเนาะทุกคนเนาะ เอาลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง เดี๋ยวสิมาแชร์ประสบการณ์ กินตลอดเลยนะคะ มันก็ลดบ้างแหละค่ะทุกคน เวลากินนี่ลดวูบเลยนะคะ ช่วงไหนที่แอดขยันลงคลิปนะคะ ไม่หลับไม่นอนช่วงนั้นแหละค่ะ กินยาทุกคน ดีดค่ะทุกคน บ่ง่วงเหงาหาวนอน ทำคลิปอย่างเดียวนะคะ ตี 2 ตี 3 ข้อยลงคลิปไว้ดักรอ FC อย่างเดียวนะคะ <laughs> จริงๆ เด้อค่ะ ช่วงดีดนะคะ แต่ถ้าช่วงกินยานี่จะแบบ โอ้ย ช่วงบ่กินยา หิวแต่ข้าวกับง่วงนอนค่ะ แอดว่าเป็นคนท้อง เอานี่นะคะ แคปเอาเลย สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า โชคดีเด้อจ้า FC เนาะ สวัสดีจ้า หมานๆ รวยๆ โอ้ย บ่รวยงวดนี้สิรวยงวดใดเนาะเฮาเนาะ เดี๋ยวเจอกันกับชุดสรุปลาวพัฒนานะคะ สวัสดีจ้า